ต้องบอกก่อนนะว่าน้องคนนี้ดีกรีไม่ธรรมดานะครับผมตัวทีมชาตินะครับผม
อ่า เห็นในสนาม
อ่า
เล่นเห็นว่าเล่นอะไรด้วยนะ
เล่นเลย
คอกบอล
คอฟบอล
คอกบอล
啊yeah I I have
你是คอฟบอล的团队吗？
yeah 对。
ว้า
โอ้โห What
What What
What
ตกใจ
Two is uh, where the LeBron James.
Yes, LeBron James.
LeBron eight eighteen.
Uh, yeah, because of the movie uh Two for.
Ah.
ด่าได้ไหมขอสักคำเจ็บๆให้พี่ฟังหน่อยได้ไหมน้อง
I step, I step up in this motherfucker all at Jordan, all all jump man. What what's really good? All all twenty-three, y'all can't tell me.
Nothing.
No, I say y'all can't tell me.
สวัสดีครับ พบกับรายการ SONGTEEN รายการที่จะพาทุกคนไปชมรองเท้าบาสแจ่มๆ
ที่สนามบาสต่างๆ
ใส่กันจริงๆ
เล่นจริง
เพจนี้ไม่มีอวย สวัสดีครับผัมวันนี้เรามาเจอนักบาสแจมๆอีกหนึ่งคนอีกแล้วครับผม
สวัสดีคร บ
ผมวันนี้ผมจ้างล่าม
ล่ามมาส่วนตัว
จีนมาส่วนตัวเลยนะครับผมเพราะว่าเขาไม่สามารถพูดไทยได้เนาะ
อ่า ความสามารถที่กูได้เรียนมาได้ใช้วันนี้แล้ว
อ่าครับผมอันนี้คือ from มา
Ma- Malaysia
มาเลเซียอ่าครับผมเดี๋ยวเราจะให้ล่ามของเราสัมภาษณ์นะครับวันนี้คือ
มาเลเซีย ต้องต้องบอกก่อนนะว่าน้องคนนี้ดีกรีไม่ธรรมดานะครับผมตัวทีมชาตินะครับผม
อ่า เห็นในสนาม
อ่า
เล่นเห็นว่าเล่นอะไรด้วยนะ
เล่นเลย
คอกบอล
คอฟบอล
啊yeah I I
คอกบอล
你是คอฟบอล的团队吗？
have yeah 对
ว้า
อย่า
ไม่ธรรมดา
嗯。
ไม่ธรรมดาเล่นสองกีฬานะครับผมแล้วกีฬาค่อนข้างจะเป็นกีฬาที่เล่นยากด้วยกีฬาเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
อ่ะเดี๋ยวให้เขาแนะนำตัว แล้วก็บอกถึงตำแหน่งที่เล่นก่อนครับผม
来，妹妹，先介绍自己给大家认识一下啊。
OK，我叫胡雪莹，然后今年二十二岁。还有还有讲吗？
OK。
呃，还有我是有打篮球，还有打 korfball，
啊。
嗯，然后呃，今天这次我们来是代表 club，我们不是代表马来西亚。然后还有还要讲吗？
อ่าอ่ะ
อ่ะเขาว่า
ก็น้องอายุยี่สิบสองก
อืม็
เขาเล่นทั้งคอฟบอลแล้วก็เล่นทั้งบาส
ชื่อชื่อชื่อน้องเขาอ่ะเรียกสั้นๆขอขอสั้นๆ
กูลืมไปแล้ว นี่นี่ 那个有小名吗
呃，叫 Kiki
อ่าน้องชื่อคิคินะครับผมคิคิน้อง
啊啊
กิกี้
คิคิ
呀Kiki
คิคิ
คิคิ
啊，
คิคิ
อ่าคิคิ
อ่า
ครับผมอ่ะ
然后你打球打了久了吗？从几岁开始？
呃，四年级就开始打球了，
哦，四年级，
呃，十岁
十岁。
น้องเล่นตั้งแต่สิบขวบ
เล่นตั้งแต่สิบขวบ
อ่าเล่นตั้งแต่
嗯，
โอ
สิบขวบ
先先打篮球先，然后才打 korfball。
้
อ๋อ
嗯，
ก็คือเริ่มจากอ่าเล่นบาสมาก่อน แล้วก็เปลี่ยนมาเล่นคอร์ฟบอล
อ่า คอร์ฟบอลนี่คือทีมชาติเลยครับ
ทีมชาติ这就是国家队呢。
呃，korfball 国家队，对，
几年了？
啊，马来西亚也是在国家队。
อืม
啊
เขาก็คือเป็นทีมชาติคอร์ฟบอลของมาเลเซียแล้วนะครับ ตัวเป็นๆอายุ
อืม
ยี่สิบสอง
อ่า
เล่นบาสมาตั้งแต่ สิบ ขวบ สิบสองปี
ก็สิบสองปี
哇，你打篮球十二年了呢。
โอ้
啊，很多年了。
对，但是打得很厉害啊。
啊，谢谢。
อืม
对，你是
我先打篮球先，然后我十四岁就换 korfball，两边都一起打。
อืมเขาเล่นทั้งสองอย่างสองชนิดกีฬาอ่า
啊。
ควบคู่กันไปเลย
ควบคู่กันคอร์ฟบอลเล่นตอน สิบสี่
อ่า
อ่าบาสเล่นตอน สิบ ขวบแหม
อืม
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
อ่าสุดยอดคนนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราให้มาพูดถึงรองเท้าวันนี้กันดีกว่าว่าเขาเอาใส่รองเท้าคู่ไหนมา
อ่ะ现在你今天来这是什么鞋子？
呃，这是安大
安踏。
อันตรา
啊，然后它其实我没有带我最好的鞋子来啦，我就是来想穿一下这个鞋是呃好不好穿。其实它是蛮轻的，然后那些 spring 啊也是不错啦。
อ่า อ่าฮะ
嗯，它的鞋号是刚刚好的，嗯，对，如果你拿八号半，你就拿八号半。
刚刚好อ่า อ่า
อ่า ครับผม
น้องบอกว่าน้องรองเท้าเยอะ คู่นี้ก็คือเอามาใส่ลอง เอามาใส่ลองเล่นเอามาใส่ลองเล่น
อ่ะ อะไรนะ
อ่าเอามาใส่ลองเล่น
อ่า
แล้วก็คู่เนี้ยคือใส่พอดีไซส์
พอดีไซส์
พอดีไซส์ก็คือผิวคอร์ดก็โอเคแหละ
อืม
อ่า ใส่ได้กับตำแหน่งของน้อง
อือฮึ อืม
เซนเตอร์
อ่า
อ่านี่คือเซนเตอร์嘛对不对这是刚好
啊，钱都有打，
都有打
嗯，
อืม
เป็นตำแหน่งเซนเตอร์
เซนเตอร์ด้วย ทุกอย่างอ่ะ เป็นทุกอย่างในทีมอ่ะเป็นกัปตันทีมอ่ะ
อ๋อ ก็คือเอาพูดจริงๆคือสามสามนี่คือทุกคนต้องเล่นได้ทุกตำแหน่งเนาะ
เออ ใช่ใช่
อือฮึเพราะสามสามเป็นตำแหน่งที่สามารถสลับวนกันเล่นได้
ใช่
ในสนามก็ต้องบอกก่อนว่าแบบมันจะอาจจะไม่เหมือนบาสห้าห้าทั่วไปที่เราเห็นอยู่คือสามสามเราจะเห็นว่าวิ่ง
อืม ใช้พลังเยอะมากนะ
ใช่ครับผม
เออ
เราบอกเลยว่าน้องไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา เมื่อกี้อัดกับฟิลิปปินส์
สุดยอด อ่าโห
เออตุ้มตั้มตุ้มตั้ม
มันมาก จนวินาทีสุดท้ายอ่ะโอ้โห
เออ 嗯，刚差一点点，
มัน
差一点，对
真的我在看你们哦，真的很厉害，
อ่า
对，
ครับผม
很厉害。
อ่ะแล้วถ้าน้องให้คะแนนรองเท้าคู่นี้
啊，这双鞋如果要给他从一到十分，要给他几分？
我会给他八分。
แปดคะแนน
嗯，
แปดคะแนน อ่า
那差两分，为什么？差在哪里？
呃，差两分是很快黑哦， <laughs> 呃，很快变黑那个鞋，因为白鞋嘛。
啊啊
呃，其实它也是有黑色啦，我比较喜欢白色。
อืม
嗯，then 它会很这边很容易，呃，很松
会松啊，对不对？
啊，会很松，
啊
会很容易折到，所以我的脚都是会包，我都会包脚打球、练球。
嗯嗯อ่า อ่า โอเค
อ่า
เขาบอกว่าให้แปดเต็มสิบ
ครับ
ขาดไปสองแต้มเนี่ย ข้อแรกเลยมันเป็นสีขาว
อืม
มันเปื้อนง่าย ข้อที่สองคือใครที่เคยใส่อันท่าตัวนี้จะรู้ว่าอันเนี้ย
อ่า มันจะยืดง่าย
มันจะยืดง่าย
อ่า
แล้วทำให้ยึดเท้าไม่อยู่ อาจจะพลิก
ครับ อืม
น้องเวลาจะเล่นเนี่ย จะแข่งเนี่ย ก็ต้องพันข้อเท้า
อืม ก็ต้องใช้ strap ช่วยเนาะ
ประมาณนั้นสแต็ปช่วย
ครับผม อ่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องเขามากๆครับผมที่สละเวลาให้เรา
好，今天先差不多这样子，
ครับผม
OK，谢谢，
谢谢你，
谢谢
要加油
谢谢
你
哦！
OK。
忘记
ครับผม
最后可以给那个 I G 给我们吗？
อ่า ที่สำคัญ
呃，Fukiki。
呼吸器อ่ะโอเคอยู่ตรงนี้นะ
ฟูกิคิ
เดี๋ยวปักไว้ตรงนี้อ่า
อ่าตรงนี้นะเราจะปักไว้ให้ให้แฟนคลับชาวไทยติดตามน้องเขาด้วยนะครับผม
อย่าลืมตามไปดูนะครับผม น้องน่ารักเล่นเก่งด้วย confirm
ครับผม
โอเคครับ 谢谢你
谢谢你
สสวัสดี
ครับ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับ ครับอีกหนึ่งคนของทีมชาติ
คนนี้อะ
มาเลเซีย
เล็กพริกขี้หนู
อ่า บอกเลย โอ้โห สุดยอดแห่งความแม่นแล้วนิ่ง
เห็นตัวเล็กๆบางๆอย่างนี้นะข้ามบอลโคตรดี
เออ เออสุด
ยิงก็ได้
สุดยอดจริงครับคนนี้
ใจแม่งโคตรใหญ่อะบอกเลย
อ่า เดี๋ยวให้น้องแนะนำตัว แล้วก็บอกตำแหน่งที่เล่นก่อนครับผม
来，你们介绍自己。
呃，我叫张慧玲，今年十七岁，来自马来西亚。
อ่าน้อง是张慧玲是吗？
啊，
เอา
อ่า
对，
สั้นๆเลยชื่อสั้นๆไอ
อายุสิบเจ็ดครับผม อ่าก็เป็นตัวแทนของมาเลเซียเหมือนกันอ่า
อืมชื่อสั้นๆเรียกน้องว่า
有那个小名吗？
没有没有。
没有，ไม่มี <laughs> 张慧玲
啊，
จางห้วยหลิน
อ่า张慧玲เล็กพริกขี้หนูอ่า
อ่า ครับผม อ่ะ พูดถึงรองเท้าหน่อย
啊，今天带来的鞋子是
欧文气。
อ่า
开立姐，开立姐，这双我也有， <laughs> 我是开立的粉丝，我
ใครที่
哦
都穿他们的啊。那你带这双鞋觉得今天 OK 吗？跟
อ๋อ
，OK 啊
这个地地板 OK 吗？
，OK，很舒服，穿了。
น้องบอกว่าโอเค ใส่สบาย ใส่สบาย อ่า ใส่สบาย แล้วก็你这双就是穿刚刚好吗？ size
啊，对，刚刚好。
啊，ไซส์พอดี
อืม
ไซส์พอดี然后你在打之后觉得那个它的地
โอ้โห what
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 ตกใจ哇
ใส่มานานแค่ไหนแล้ว
你是穿了多久啊？
呃，几个月
几个月？ไม่กี่เดือน
เฮ้ยกี่เดือน
ไม่กี่เดือนอ่ะ
น้องเล่นสนามปูนเหรอทำเลย
一一般都是是在外面打吗？还是在那个室内还是外面？
都有啊，
都有
啊，
เล่นทั้งข้างนอกข้างใน indoor outdoor
โอ้ใช้ใช้ใช้คู่เดียวเลยเหรอถามน้องเขาดีว่าน้องเขาใช้คู่เดียวเล่นมาตลอดเลยเหรอ
哇塞啊，你你家里是有几双鞋子啊？请问这一双吗？
呃，有两双。
有两双，但是喜欢这一双。
啊，对，
น้องเขามีรองเท้าสองคู่แต่เขาชอบคู่นี้เออ้
อ่า โอ
那是代表这双是很好的鞋子
对对对，
เขาบอกว่าชอบคู่นี้ใส่ดีมาก เออ
ก็ท่าทางจะใส่ดีมากนะครับดู
ใส่ดีอ่ะจนแบบ
โอ้โห น้องใช้รองเท้าคุ้มมากบอกดิ
เออ你真的用这双真的哦
这双我买了两双，一双蓝色，一双是。
อ๋อเขาซื้อมาสองคู่
อ่า
เหมือนกันรุ่นเดียวกันคนละสี
มึ อ่า
สุดยอด
สุดยอดแห่งการใช้รองเท้าผม ตั้งแต่เกิดมาแอดมินไม่เคยใช้รองเท้า
你知道吗？我从之前拍到现在，你是第一位的，穿鞋子都变这样子。
อ่า
กูบอกน้องว่าตั้งแต่เราถ่ายเราเปิดช่องมาเราถ่ายคลิปมาแล้วไม่เคยเจอรองเท้าคู่ไหนที่แบบเป็นอย่างเงี้ย
ใช่โอ้
真的很认真打，厉害。
กูดเกมมากโอ้เห็นแล้วตั้งแต่เกิดมาผมบอกเลยครับผมผมไม่เคยใส่รองเท้าแล้วดอกหายอย่างนี้เลยเอาพูดง่ายๆคือดอกหายนิดนึงผมก็เปลี่ยนแล้วครับ
ก็เหมาะกับการเล่นน้อง
เออ
因为看到你的动作，那我运球的时候都跑得很快，就是น้องเขาเป็นคนที่ใช้
น้อง
jab step เยอะไงตอนเขาเล่น
อ่าใช่อือฮึ
มันก็เลยค่อนข้างจะกินตรงนี้ไป
ใช่
อ่า你跟我一样，因为我每次穿的是从这边就开始了，就不见了，这里是还好。
อืม
แล้วลื่นอยู่ไหมยังลื่นไหมหรือยังยัง
ลองดูไหม ลองเลื่อนไหม
ลองไป
อ่า
那这样这样去穿去打你会不会滑？
呃，如果是这个场地不会滑。
ไม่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 ลื่น
ไม่มีผลอะไรกันนะ
ไม่มีผล มึงดูน้องข้ามเมื่อกี้ดิแบบ
เออใช่ใช่ผมไปดูน้องเขาเล่นนะครับคือทีแรกผมไม่เห็นพื้นรองเท้าผมคิดว่าแบบรองเท้าใหม่ๆอ่ะ
เออ เออ แล้วข้ามมันไม่กลัวเจ็บด้วย
โอ้ my god ผมยังตกใจกับพื้นรองเท้า
很厉害，
เออสุดยอดจริงๆนะครับผมพื้นรองเท้าขนาดนี้แล้วน้องเขาเล่นเหมือนแบบไม่ได้มีผลอะไรกับน้องเขาเลยอ่ะ
真的很厉害。嗯，那这双一到十分，你给他几分？
เออ
八分。
八分。那差两分是哪里的？
呃，就哦，它的鞋底可以再做耐磨一点
เอา耐磨一点
啊，不然穿一下就没有花纹了。
อ่ามันมันจะแข็งเกินไปอ่ะ
ฮะ
อ่าเขาให้แปดเต็มสิบ
อ่า
อ่าให้แปดเต็มสิบแล้วก็เหมือนแบบรองเท้าข้างล่างพื้นข้างล่างอ่ะมันแบบยังไม่นุ่มพอ
ยังไม่นุ่มอ๋อบอกบอกเขาว่าต้องเป็น
อืมยังแบบ
Kyrie Infinity ครับ
嗯，
มันจะนุ่มมาก
我觉得你可以试试看那个那个开利八最新的那一双。
可以可以，
对，我之前我穿这个，然后后来就换八，八那个比较软，
อ่า
哦，可以可以，
对，可以试试看，有机会可以试试看，真的不骗你，
อ่า
因为我从一到八我都穿，对对对，
哦，
อ่า
都是差在这边嘛，其他都 OK 嘛，
可以
嗯，
โอเค
สุดยอด
ก็ต้อง
อ่ะ最后了，那个你可以给我们的 I G 吗？如果有粉丝要去跟着你，可以吗？
可以可以
方便吗？
可以可以
可以哦。啊，I G 哎，รอกันอยู่สิพวกมึงอ่ะรออยู่สิ
อ่า รอกันอยู่ละสิ อ่า
อ่ะ I G 名字
เราจัดให้ครับผม
ตรงนี้
อ่าครับผม
อ่ะ等一下先给我 I G 啊ตรงนี้
ก็เดี๋ยวไปติดตามผลงานน้องเขาได้นะครับผมบอกเลยว่าสุดยอด
可以。
ครับผมก็ต้องขอบคุณน้องเขามากครับผมวันนี้
โอเค ประมาณนี้ครับผม
ครับผม
好谢谢你
เจเจนี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับวันนี้เรามาเจอกับน้องน่ารักอีกคนนะครับผม
พูดดัง
จากสิงคโปร์ใช่ไหมวะ
สิงคโปร์
ใช่
ทีม Jump Shot from Singapore.
Jump Shot Jump Shot from Singapore yes 啊，先介绍一下自己的名字，好不好？
哦，呃，哈，Hello，我是佩璇，呃，from Singapore，
But
嗯哼
and 呃，yeah，我现在在 Jump Shot，对。
，Jump Shot， OK。
And what the shoe is the wear the LeBron James
Yes, LeBron James.
LeBron eight eighteen
Uh, yeah, because of the movie uh Toon Squad.
อ๋อ
Yeah.
Toon Squad
อ๋อ Toon Squad อ่าตัวนี้
Correct. The the the
Toon Squad
the movie
movie uh recently LeBron James is, is in.
อ่า
Yeah.
เอ่ออะไรวะ Space Jam
Yes, Space Jam.
Space Jam
That's right.
Space Jam okay uh the limited edition for Space Jam
<laughs> Uh, I'm not really sure is it uh limited edition.
okay
Yeah, but uh currently I think it's sold out lah in Singapore.
now it's sold out
Yeah, correct. If I'm not wrong.
ไม่เหลือแล้วนะครับคู่นี้มาจาก Space Jam เป็น
ไม่เหลือแล้วครับ ผม
LeBron James นะครับ ก็สีสันฉูดฉาด
ก็ สีสันฉูดฉาดนะสวยสวยคู่หนึ่ง那请问一下你在打的时候你是你的位置是几号？
哦，我我现在打的是三号。
น้องเขาเป็นเบอร์สามนะครับผม
对。
เบอร์สามของทีมนะ
Shooting guard
shooting guard นะครับผม
Shooting guard right
哦，sorry，二号啦，对，应该是二号， <laughs> 对，
เออห้า เบอร์สองเบอร์สองเป็นเบอร์สอง
对，对，
Shooting guard
shooting guard เบอร์สอง
哦，对，啊，也对，应该是对，
He's shooting
应该是对不对？ <laughs> 好的，二号就是 shooting guard，好，没错。那你觉得二号穿这双鞋 OK 吗？
对。呃，OK 啊，蛮舒服的，嗯，对。
อ่าน้องก็บอกว่าเขาเล่นเบอร์สองนะครับผมใส่ไปคู่นี้โอเคนะอ่าใส่สบายดีใส่คล่องนะ
The performance for the shoe for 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 the on the court the performance is good It uh
呃，yes, I think it it's for indoor court, more more towards indoor court.
indoor court
Yeah.
and you try to be the three the three X court is a plastic is a
Uh,
some slippy or is okay
uh no no, it's it's okay. Yeah, the friction is pretty good.
เขาบอกว่าตัวเนี้ยเป็นสำหรับ indoor แต่ว่าเล่นคอร์ตสามสามที่เป็นพลาสติกแล้วเนี่ย
อืม
ก็ยังไม่ลื่นนะครับ ก็ยังโอเคอยู่โอ้ดีเลย
แล้วก็อ่าคำถามสุดท้ายถามอะไรดีวะ
กี่คะแนน How about the rate
อ่า ใช่
from ten in
อืม
one to ten
Mm-hmm.
How many you give to the this, this the LeBron James
Oh, you mean the comfort?
Yeah yeah
Oh yeah, eight.
eight
Yeah.
เอ๊ะ
ให้แปดคะแนนนะครับผมแปดเต็มสิบ
แปดเต็มสิบ แปดเต็มสิบนะครับผมพี่给那个 I G 给我们的吗？给我们粉丝团粉丝团去跟着你，可以吗？
哦，可以，
可以方便吗？
可以。
好，那 I G 是
I G 是 underscore A P X。
อืมโอเคครับหนุ่มๆนะครับผม ไอ จี น้องเดี๋ยวจะแปะไว้ตรงนี้นะครับผมแล้วส่วนฝีมือน้องเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันตอนแข่งโอเค差不多这样子
好，谢谢你们，Thank you，Thank you，Thank you。
谢谢你 ，Thank you
สวัสดีครับผม
ครับผม
เรามาเจอน้องคนนี้
import
อ่า
ดูทรงภาษาไทยคงไม่แน่แข็งแรง
เราเราจะสัมภาษณ์เป็นภาษาอะไรดีครับ ผม
Can you speak Thai?
พูดได้พูดไทยได้ครับ
โอ้ได้เลยเหรอ
เออ
ครับ
ด่าได้ไหมขอสักคำเจ็บๆให้พี่ฟังหน่อยได้ไหมน้อง
พ่อมึงตาย
ชัดไหมครับ ชัดไหมครับผม เฮ้ยน้องคนนี้ฮาฮาผมชอบผมชอบอ่าเดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวก่อนแล้วก็ปกติเล่นตำแหน่งอะไรครับผม
เอ่อสวัสดีครับผมชื่อชิชิโบซังโกครับชื่อเล่นชื่อชีครับ
ครับ
ผมเล่นปีกครับแล้วก็เล่นเซนเตอร์ด้วยนะครับ
อ๋อเดี๋ยวน้องว่าคำต่อไปกูจะเล่นมึงไงล่ะพี่ อ่ะครับผม วันนี้ไทชิเอารองเท้าอะไรมาครับผม มาเล่นพื้น
เอ่อ วันนี้ผมเอารองเท้าของเทรยังนะครับอาดิดาสนะครับ
ครับ
ก็รุ่นใหม่สุดแล้วครับ
ไม่สุดแล้วครับ
ครับ
มันมีรุ่นเดียวรุ่นเดียวครับ
ไทยยังมีรุ่นเดียวครับผม
มันรุ่นเดียว
มันเพิ่งออกมารุ่นเดียวครับผม
อ่ะแต่ยังสีแพนด้า
ใช่ก็ ใช่ครับ
แพนด้าเลยครับไทชีแม่งเล่นจนจะกลายเป็นสีดำหมดแล้วครับผมจากขาวดำจนจะกลายเป็นดำล้วนแล้วครับ
โอ้ยยังเลยพี่เดี๋ยวผมต้องไปขัดใหม่นะ
อ๋อครับผม
ดูขนาดดูการเลือกแทยังมาก็รู้แล้วเป็นคนตีนยาวแน่นอนใช่ไหม
อ่าครับผมเป็นคนเท้ายาว
ยาวอ่ะคือแบบ
อือฮึ
ต้องยาวอ่ะ
รู้สึกไงครับใส่ไทยัง
ก็มันก็ใส่สบายดีครับ มันก็รัดข้อเท้าดี ผมก็ใส่แล้วเล่นยิงแม่นมันเทยังเลยครับ
นี่
นี่
จริงเหรอครับผม
ยิงเป็นเทยังเลย
โอ้ยจริงครับ ลองดูเลยครับ
นี่ แต่แต่พี่ชอบพี่ชอบเวลาน้องหลุดเข้าไปดังนะจำได้เลยตอนโฮเอ็มพี่เจอกับน้อง
เดี๋ยวก่อนนะ
พี่แทบจะวิ่งหนีเลยครับผม
อ๋อ
เป็นงานพี่เห็นแล้วพี่รอช็อตที่แบบมันโดนอยู่
จะจะรอให้มันดังใส่หน้ากูทำไมครับผม
มึงไม่เหมือนกูไงมันกูจะยืนให้มันดังเลย
เฮ้ยแต่พูดถึงจริงๆแล้วเทชิก็ไม่ได้เป็นคนถือว่าสูงมากนะ
เออ
เออ
ครับครับผมไม่ได้สูงมากครับ
แต่แบบการจ้ำคือโหดจริง
คือตอนเด็กคงแดกสปริงเข้าไปอ่ะ
อร่อยเลยครับ
อ๋อ อ๋อคองโก้เขาให้กินสปริงเป็นอาหารแล้วครับ
โอ้มีเยอะแยะพี่
นะมาจากฮ่องกง
ใช่ครับผม
กูนึกว่ามาจากจีน ลูกครึ่ง
เปล่าครับ
ดูดูตรงไหนที่เป็นจีนครับ หยอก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 อ่ะเรามาพูดถึงรองเท้าต่อ
หยอกหยอก
เรื่องพูดถึงความยึดเกาะ
ครับ
เป็นไงครับผมตัวนี้
มันก็ ดีครับ มันติดพื้นดี แล้วตอนผมคอร์สหรือวิ่งมันก็ไม่ลื่นอะไรเลยครับ
อืมครับผมอันนี้คือไทชิใส่เล่นพื้นอะไรบ้างครับผมปกติ
ครับ เอ่อผมใช้เล่นพื้นแบบข้างในครับสามสามข้างในแล้วก็
สามสาม
อืม
พื้นพื้นธรรมดาพื้นพื้น
ทุกอย่าง
indoor
indoor ครับ
เคยไปเล่นกับพื้นปูนปะพวกเนี้ย
เอ่อไม่ครับไม่ไม่กล้าครับเสียเสียดายเงิน
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
เสียดายรองเท้าเนอะ
ผมไม่ให้ถูก
ครับ ครับ
เออ
และระดับนี้เขาเขาไม่ไปแตะพื้นปูนแล้วครับผมใช่ไหมครับผมเล่นระดับเทชิ
นะ ระดับนี้
ครับครับครับใช่ครับ
เย้
เล่นทุกวัน
เออ
อ่ะให้ถ้าให้ลงคะแนนรองเท้าคู่นี้
รองเท้า
เต็มสิบไทชิให้เท่าไหร่ดี
<laughs> เต็มสิบ ผมให้ แปดจุดห้าครับ
แปดจุดห้า
ครับ
อ่ะ
อ๋อเยอะอยู่นะ
หายไปแต้มครึ่ง
เออทำไมถึงที่มันหายไป
ทำไมถึงหายไป
ผม ข้อข้อแบบมันใส่มันใส่ดีแต่ผม
อ่า
หลุดไหมข้อเท้า
ข้อเท้าก็ไม่ได้หลุดมากครับแค่ส่งมันมันกวนตีนหน่อยผมก็เลยให้แปดจุดห้าครับ
อืม อ๋อทรงกวนตีน
ครับ
อ๋อทรงกวนตีน
ทรงกวนตีน
กูว่าไม่ใช่ทรงรองเท้ากูว่าน่าจะเป็นทรงมันนี่แหละกวนตีน ก็โอเคถ้าอย่างงี้วันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องไทชิด้วยนะครับผมอ่าครับ
ใช่ สมสมใจอยากกูแล้วกูติดตามน้องอยู่กูชอบเห็นเขาผ่านหน้าไอจี
สวัสดีครับ อ่า ครับผม
นะก็ใครที่ยังไม่มีไอจีน้องเดี๋ยวก็เหมือนเดิม
เดี๋ยวเราฝาก
ครับ
เปิดวาร์ปได้เนาะให้สาวๆมา follow ได้
ได้เลยครับ
นี
เน่
ครับผมเดี๋ยวเราจะเปิดวาร์ปให้ตรงนี้นะครับผม
เออ
อ่าไปติดตามน้องไทชิกันได้ครับผม
ครับ
ครับผมก็ขอบคุณมากครับ ครับเป็นไงบ้างครับผมวันนี้
ก็
คุ้มไหมครับกับที่มา
คุ้มนะ
อ่าได้ดูบาสดีๆ
คุ้มนะ ได้ดูสาว <laughs> ได้ดูบาสดีๆก็ดูสเต็ปบาสเออดู
อ่าใช่ เออสเต็ปบาสระดับนานาชาตินี่คือมันก็
นานาชาติก็โอเคนะ
สุดยอดเหมือนกันนะ
อ่ะ แค่มาดูตัวทีมชาติเราเล่นก็สุดยอดแล้ว
ทีมชาติอะไรครับ
ทีมชาติไทย
อ๋อทีมชาติไทยใช่ไหมครับ
ลาวก็ได้
<laughs> คุณคุณโปรดพูดความในใจของคุณจริงๆมาครับผม
โอ้ยก็น่ารัก
อ่า
เล่นดี
ใช่เออเล่นดีเล่นดี
เล่นเล่นเล่นน้อยไปหน่อย
อ่าครับผม
<laughs> เล่นดีเล่นดีเล่นดี
อ่า
ก็สเต็ปดีแบบเออโอเค
ครับผมก็ยังไงถ้าใครอยากให้เราไปที่ไหน หรือว่าอยากให้ไปรายการอะไร ลองทักเรามาครับผม
ก็ ทักเรามาได้ครับผมที่ไหนมีสาวที่ไหนมีรองเท้า
อ่า อ่าที่ไหนมีรองเท้า
<laughs> ที่ไหนมีบาสเราจะตามไปส่อง
อ่าเราจะตามถ้าเราไปได้เราก็จะไปครับผม
ใช่ครับก็อย่าลืมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์
ครับ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับผมครับเราเจอกัน
Subscribe
EP ต่อไป
ครับผมสวัสดีครั
ครับผมสวัสดีคร
ั
บ
บ
ซอง
ที
ที
น